แม่ผัวตัวแสบ พากย์เสียงนิยายโดยพี่ดั้กสตอรี่ บทประพันธ์โดยพี่ดั้ก เสียงนกร้องเจื้อยแจ้วในเช้าวันใหม่ของหมู่บ้านชนบท หยกสาวน้อยวัยยี่สิบห้าปีที่เพิ่งแต่งงานกับเอกชายหนุ่มผู้ใจดี ผู้ที่เป็นที่รักของเธอ เต็มไปด้วยความหวังและความฝันแต่ความฝันนั้นกำลังจะถูกทดสอบ เมื่อหยกย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านของนายเอก ที่ซึ่งมีแม่ผัวตัวแสบอย่างนางสมรอคอยเธออยู่ เสียงรถยนต์จอดลงหน้าบ้านไม้หลังเก่า หยกและเอกก้าวลงจากรถพร้อมกับข้าวของที่เตรียมมา นางสมยืนอยู่หน้าบ้านมองลูกชายและลูกสะใภ้ด้วยสายตาที่เย็นชา แม่ครับ นี่หยกครับเมียผม หยกยิ้มอย่างเขินอายก่อนจะยกมือไหว้นางสม
สวัสดีค่ะคุณแม่
นางสมรับไหว้แบบขอไปที แล้วตอบด้วยน้ำเสียงแฝงไปด้วยความไม่พอใจ
เอ๊ะ เห็นไม่ใช่คนใจร้ายอะไรหรอกเนี่ย แต่ถ้าจะอยู่ที่นี่ ก็ต้องทำตามกฎของฉัน เข้าใจไหม
หยกรู้สึกถึงความไม่เป็นมิตรแต่ก็ยังพยายามยิ้มและตอบตกลง
ค่ะคุณแม่ หยกจะพยายามทำตัวให้ดีที่สุดนะคะ
นางสมสะบัดหน้าแล้วเดินเข้าบ้าน ทิ้งให้หยกและเอกยืนอยู่ข้างนอก หยกมองเอกด้วยความอึดอัดใจ แต่เอกเพียงแค่ยิ้มและพาเธอเข้าบ้าน หยกพยายามทำความสะอาดบ้านตามที่นางสมสั่งแต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างที่เธอทำจะไม่ถูกใจนางสมเอาสักอย่าง
นี่น้อยแน่นางหยก นี่แกทำความสะอาดบ้านภาษาอะไรของแกเนี่ย ใช้ไม่ได้เลย สกปรกก็สกปรกยี่ ไปทำมาใหม่เลยฮะ นางลูกสะใภ้ตัวดีเฮ้ย ขอโทษค่ะคุณแม่ เดี๋ยวหยกจะทำให้ใหม่นะคะ
นางสมแกล้งเดินเข้ามาใกล้แล้วจงใจสะบัดผ้าเช็ดมือให้หลุดจากมือของนางหยก
ฮึ แกจะอยู่ได้สักกี่น้ำ จะได้คอยดูต่อไป
หยกได้แต่นิ่งเงียบปรับตัวเองให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เธอรู้ว่ามันไม่แสนง่ายอย่างที่เธอคิดเลย เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นกลางดึกหยกเดินผ่านห้องนอนของนางสม ก่อนจะได้ยินเสียงกระซิบกระซาบ นางสมพูดกับใครบางคนในโทรศัพท์อย่างอ่อนหวาน ซึ่งไม่ใช่น้ำเสียงที่หยกคุ้นเคย
เออ ไว้คอยคุยกันใหม่นะจ๊ะอย่าลืมสิ่งที่ฉันสั่งไปล่ะ <laughs> ข่าวนี้แหละจะคอยดู
เสียงโทรศัพท์วางสายก่อนที่นางสมจะออกจากห้องหยกรีบหลบเข้ามุมแต่หัวใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความกังวลว่าแม่ผัวของเธอกำลังวางแผนอะไรบางอย่าง เสียงนาฬิกาบอกเวลาหกโมงเย็นหยกกลับมาถึงบ้าน จากไปจับจ่ายในตลาด เมื่อเข้ามาในครัวเธอก็พบว่านางสม กำลังยืนจ้องมองเธออยู่พร้อมกับหม้อหุงข้าวที่ลุกโชนอยู่บนเตา
นี่แกไปทำอะไรที่ตลาดมาฮะ ปล่อยให้หม้อหุงข้าวไหม้แบบนี้ได้ยังไงฮะ นางลูกสะใภ้ตัวดี
หยกตะลึงก่อนจะรีบเข้าไปดับไฟ แล้วหันมามองนางสมด้วยความตกใจ
ขอขอขอโทษค่ะคุณแม่หยกไม่ได้ตั้งใจค่ะ หยกไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งหม้อข้าวไว้เลยค่ะ
นางสมยิ้มเยาะและพูดขึ้น
เฮ้อ ไม่ต้องมาทำเป็นคนดีแกคงคิดจะให้ฉันกินข้าวไม่ไหม้ นี่แหละสินะ หน่อยแน่ คอยดูฉันจะบอกตาเอก
หยกสะอึกน้ำตาเริ่มคลอ
ไม่ค่ะคุณแม่ หยกไม่ได้ตั้งใจหยกไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะคะ ไม่ต้องมาพูด
แต่ก่อนที่หยกจะพูดจบนางสม ก็สะบัดตูดหนีแล้วเดินออกจากห้องครัวไป หยกรู้สึกถึงความทุกข์ที่ทับถมเข้ามามากมายก่ายกองขึ้นทุกวันทุกวัน วันหนึ่งเสียงโทรศัพท์ของเอกดังขึ้นมาเขาจิบมาดูแล้วรีบออกไปคุยข้างนอก หยกมองตามด้วยความสงสัย เธอจึงตัดสินใจเดินตามออกไปเพื่อฟังว่าพูดคุยกับใคร
ครับแม่ผมจะจัดการให้แต่หยกยังไม่รู้อะไรนะครับ
หยกได้ยินคำพูดของเอกแล้วใจหล่นวูบเธอรู้ทันทีว่าเอกและนางสม กำลังปิดบังอะไรบางอย่างจากเธอ เสียงฝนกระทบหลังคาในยามค่ำคืนหยกนั่งรอเอกที่กลับมาจากการคุยโทรศัพท์ เธอตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับเขาในคืนนี้ พี่เอกหยกถามอะไรหน่อยได้ไหม เอกนิ่งเงียบไปชั่วขณะหนึ่ง ก่อนที่จะถอนหายใจออกมาแล้วสารภาพ ฮ่า หยก จะให้พี่พูดยังไงดีนะ คือเอออืมแม่ไม่ชอบหยกนะ และแม่ พยายามจะทำให้เราสองคนทะเลาะกันเพราะแม่ อยากให้พี่นะแต่งงานกับคนที่แม่เลือกไว้ แต่พี่ เลือกหยกนะเพราะพี่รักหยกไง หยกรู้สึกถึงความจริงใจของเอกที่มีต่อเธอแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกเจ็บปวดไปด้วย ถ้าพี่รักหยกจริง หยกขอแค่ความจริงใจจากพี่ เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน ได้ไหม เอกจับมือหยกไว้แน่นแล้วพยักหน้า อืมพี่สัญญาจ้ะ หยก ทั้งคู่สวมกอดกันอย่างแนบแน่นขณะที่นางสม มองดูอยู่ห่างๆจากทางหน้าต่าง พร้อมกับถอนหายใจออกมาอย่างเหนื่อยหน่าย ถ้าแกสองคนแน่จริงก็เอาสิ ฉันจะคอยดู <laughs> ว่าจะรักกันไปได้นานแค่ไหน รู้จักอีสมน้อยไปซะแล้ว วันเวลาผ่านไปไม่นานนักหลังจากที่ครอบครัว เริ่มกลับมาอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข ก็มีเหตุให้ทุกอย่างต้องสั่นคลอนอีกครั้ง เมื่อมีหญิงสาวจากต่างหมู่บ้านชื่อว่าน้องส้ม ได้เข้ามาในชีวิตของนายเอก น้องส้มเป็นสาวสวยเจ้าเสน่ห์ มีนิสัยออดอ้อนและช่างพูดหล่อนแสดงท่าทีสนใจเอกอย่างเห็นได้ชัด และมักจะหาโอกาสมาเยี่ยมบ้านของนางสมอยู่เสมอ โดยอ้างว่าเป็นเพื่อนสนิทของนางสมในวัยเด็กและอยากมาเยี่ยมเยียนแม่เฒ่าผู้เปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่ แท้จริงแล้วนางสมกลับพอใจในตัวส้มอยู่ไม่น้อย เพราะน้องส้มเอาอกเอาใจเก่งและยังพูดจาถูกหูนางอยู่เสมอ ต่างจากนางยก ที่สุภาพแต่พูดน้อย ทำให้นางสมเริ่มเปรียบเทียบในใจ ไม่นานนักนางสมก็ได้เริ่มยุแยงให้เอก ให้ลองคิดดูว่าน้องส้มนั้น เหมาะสมกับเอกเพียงใดหล่อนทั้งสวยทั้งพูดเก่ง และมีฐานะที่ดีกว่าหยก ถึงแม้นางสมจะเคยอภัยให้หยกแล้วแต่ความเป็นแม่ผัวตัวแสบ ก็ยังฝังอยู่ในจิตใจของนาง ความสงบในครอบครัวจึงเริ่มสั่นคลอน เอกเริ่มสับสน แม้เขาจะรักหยกมากเพียงใดแต่เมื่อเห็น แม่กับน้องส้มอยู่ข้างเดียวกันเขาก็เริ่มเผลอใจ วันหนึ่งหยกบังเอิญเห็นเอกนั่งหัวเราะกับน้องส้มใต้ต้นลำไยหน้าบ้าน โดยที่ส้มวางมือลงบนไหล่ของเอกอย่างสนิทสนม หยกใจสลายและเดินหนีไปทั้งน้ำตา เอกตามไปเจอหยกที่ท่าน้ำทั้งสองเริ่มมีปากเสียงกัน
หยก ทำไมต้องมอง ว่าพี่กับส้ม มีอะไรกันด้วยแค่เธอมาเยี่ยมแม่เท่านั้นเองหยก ฟังพี่ก่อนสิ หยกทนได้นะเอกหยกทนได้ทุกอย่างเลย แม้แต่แม่จะด่าว่าหยกหยกก็ทน แต่หยกทนเห็นคุณไปรักคนอื่นต่อหน้าต่อตา หยกทนไม่ไหว
หยก ฟังเอกก่อนนะ เอกรักหยกคนเดียวนะ หยก แล้วหยก ไม่เชื่อใจพี่บ้างเลยหรือ พี่มาขอโทษ เรากลับมาคืนดีกันได้ไหม นะหยกนะมาคืนดีกันนะที่รัก ถ้าพี่สัญญา ว่าพี่ จะกลับตัวกลับใจ หยกก็พร้อม ที่จะให้อภัยพี่ หยก เอกรักหยกนะ เอกรู้สึกผิดมาก เอกมาคิดทบทวนแล้ว
ในคืนนั้นเอง นายเอก ก็ได้ฝันไป มีผู้หญิงแก่ๆชราคนหนึ่ง เข้ามาเดินเข้ามาหาเขาในห้องนอน
เจ้าเอก คนที่รักเจ้าจริงๆนะไม่ใช่ผู้หญิงที่พูดเก่งหรือยิ้มหวาน <laughs> แต่เธอคือคนที่ยอมอดทนเพื่อเจ้า แม้จะต้องทนทุกข์ทรมาน หากเจ้าปล่อยเธอไป เจ้าจะไม่มีวันได้พบความรักที่แท้จริงอีกเลย <laughs>
เมื่อเอกตื่นขึ้นมาเขาก็แน่ใจแล้วว่าหยก คือผู้หญิง ที่เขารักจริงๆและหยกจริงใจต่อเขา และซื่อสัตย์ต่อเขาเขาจึงรีบ ไปหาหยกอีกครั้งที่บ้าน หยกจ้ะ หยกพี่ซื้อของมาฝากนะจ๊ะ นี่ไง ของอร่อยที่หยกชอบกินนะจ๊ะ แล้วแม่ล่ะ อยู่ในบ้านหรือเปล่าจ๊ะ พี่ขอพบแม่หน่อย แม่อยู่ในครัวนะจ๊ะกำลังทำกับข้าวอยู่อย่าเพิ่งไปกวนท่านเลย เออ ว่าแต่ เรามาหาที่คุยกันไหมจ๊ะ เอก หยกจะให้อภัยคุณอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายแล้วนะ จ้ะ <laughs> ขอบใจมากเลยจ้ะที่รักฮ่าขอบใจจริงๆจ้ะ ทั้งสองสวมกอดกันท่ามกลางแสงแดดยามเช้ารุ่งอรุณ นางสมได้สะกดรอยตามมาและแอบฟังอยู่เงียบๆเธอจึงเดินออกมาและพูดขึ้นว่า
แม่ขอโทษนะหยกนะ แม่ขอโทษจริงๆนะลูก <laughs> ให้อภัยอีแก่คนนี้ได้ไหมจ๊ะ น้องหยกคนดีคนดีของแม่ <laughs> แม่มันปากเสียไปหน่อยแต่แม่ก็ยอมรับ ว่าแม่ก็รักหยกเหมือนกันนะจ๊ะรักมันลูกจริงๆมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งได้ไหมล่ะลูก
จ้ะแม่ หยกไม่ถือสาหรอกค่ะ
ความรักของเอกและหยก ก็ได้กลับมาสุกงอมอีกครั้ง เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับคุณผู้ฟัง นิทานเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า ความรัก ต้องมีความเชื่อใจ และเมื่อมีอุปสรรคคนที่ยืนอยู่เคียงข้างเรายังไม่หวั่นไหว คือคนที่ควรค่าแก่การรักษาไว้ที่สุด จบบริบูรณ์ หากคุณผู้ฟังชื่นชอบ นิยายเสียงเรื่องนี้ หรืออยากให้มีภาคสอง หรือยังไงช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลย กระผมพี่ดั้กสตอรี่ จะมาพากย์เสียงให้คุณได้ฟังกันเพลินๆก่อนหลับกันเลยทีเดียว สวัสดีครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ติดตามรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์จ้า